Toyota Revo 2.4 TRD-SPORTIVO ปี 2017 มาพร้อมกับเลขไมล์เพียง 110,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเอง ราคา 689,000 บาท มาพร้อมกับเครื่อง 2,400 ซีซี 150 แรงม้า เร็วแรงประหยัดน้ำมัน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพลอยใสเพชรยนต์นะคะ วันนี้ก็ตอนบ่ายแล้วเนาะ วันนี้พลอยใสนะคะ เช่นเคยเลยมาพร้อมกับรถกระบะยกสูง วันนี้นะคะ เอาใจคนอยากได้ 4 ประตูนะคะ เหมือนเดิมเลยลูกค้าที่ประวัติดีนะคะ เครดิตดีนะคะ สามารถออกรถ 0% ได้เลยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้ อยู่กรุงเทพก็ออกได้ อยู่ที่ไหนก็ออกได้นะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์ให้นะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับ Toyota Revo TRD-SPORTIVO นะคะ ตัวนี้เป็นตัว 2.4 ปี 2017 นะคะ คันนี้มาพร้อมกับเลขไมล์เพียง 110,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ส่วนเรื่องราคาเดี๋ยวพลอยใสจะไปบอกท้ายคลิปนะคะ ดูให้จบนะคะ ลูกค้าคันนี้บอกเลยว่าเด็ดมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดตัวสเปครุ่นของ Revo คันนี้นะคะพลอยใสบอกก่อนเลยว่ารถของเรานะคะคัดเกรดทุกคันเลยนะคะ ไม่มีคันไหนที่ชนจมน้ำชนหนักแน่นอนนะคะ แล้วก็ไม่มีโกงเลขไมล์ด้วย ส่วนเครื่องยนต์นะคะ รับประกันได้เลยไม่มีดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นรถปลดระวางนะคะ รถที่เข้าศูนย์ทุกรอบตามรอบกำหนดนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าไม่มีโกง ไม่มีชน ไม่มีจมแน่นอนนะคะ ที่สำคัญนะคะ มีไฟแนนซ์รองรับให้เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็มีรถให้เลือกมากกว่า 350 คันเลยนะคะ ของเราเปิดบริการมาแล้วไม่ต่ำกว่า 23 ปีนะคะอ่ะ เราไปดูกันเลยนะคะว่าเจ้า Revo คันนี้มีอะไร เริ่มที่ไฟหน้าตัวรถก่อนเลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟ multi-reflector นะคะ แล้วก็มีไฟหลอดไส้เป็นไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ในชุดโครเมียมที่คั่นแบบนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ สีดำแล้วก็แถมด้วยเส้นโครเมียมนะคะ โลโก้แบรนด์หลักนะคะ เส้นโครเมียมตรงกลางสวยๆเลยชัดเจนนะคะ ฝากระโปรงนะคะ ลูกค้า ไม่มีรอยแตกงาใดๆทั้งสิ้นนะคะหลอดไฟก็ยังใสๆกิ๊กๆเหมือนเคยเลยนะคะ ด้านล่างนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้1คู่หน้าเลย แล้วก็ที่สำคัญมีไฟ Daytime Running Light มาให้ตรงด้านข้างด้านล่างของตัวไฟตัดหมอกด้วยนะคะ กันชนด้านล่างเป็นสีดำ มีเส้นแถบสีแดงสวยมากๆเลยนะคะ เป็นชุด TRD Sport แท้ๆเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ป้ายทะเบียนนะคะ เป็นป้ายทะเบียน 2 ขอไข่ทอฐาน 4035 กรุงเทพมหานคร ลูกค้าจะได้ป้ายนี้ไปเลยนะคะ อันนี้คือในส่วนของด้านหน้าตัวรถนะคะ เดี๋ยวพลอยใสจะพาไปดูในส่วนของตัวล้อกันบ้างนะคะ มาดูที่ตัวล้อกันต่อเลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับล้อแม็ก two-tone นะคะ ล้อแม็ก two-tone สวยๆเลยนะคะ 6 รูเป็น TRD Sport นะคะ ล้อแม็ก TRD แล้วก็มาพร้อมกับยางปี 2019 นะคะ ลูกค้าดูความใหม่นะคะ ดอกยางนะคะน็อตต่างๆนะคะ ภายในซุ้มล้อนะคะ ลูกค้าดูได้เลยนะคะ น็อตเดิมๆเหมือนเดิมเลยนะคะ ของเรารับประกันเรื่อง รถ ใส่ใจลูกค้าเป็นหลักแน่นอนนะคะ กระจกนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับกระจกไฟฟ้า แล้วก็มีไฟ เลี้ยวมาให้ตรงตัวกระจกด้วยนะคะ ลงมาด้านล่างจะเป็นสัญลักษณ์ไฮลักซ์นะคะ เป็นโครเมียม ในส่วนของตัวกระจกนะคะ ลูกค้าเป็นกระจกเดิมๆนะคะ ยังไม่มีการเปลี่ยนมา ไม่มีการชนแน่นอน ไม่มีการแตกมา ค่ะ ด้านบนนะคะ เป็นคิ้วกันสาดสีดำนะคะ ก็มีให้รอบคันเลยนะคะ ลูกค้าจนถึง ข้างหลังเลยนะคะ ตัวประตูนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็พิเศษมาเป็น ด้ามจับประตูจะเป็นโครเมียมนะคะ ในส่วนของบันไดนะคะ ออกแบบลวดลายตามสปอร์ตเขาตามสไตล์เขาเลยนะคะ มาต่อที่ด้านหลังนะคะ มีชุดกันกระแทกมาให้นะคะ รอบคันแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สลัก TRD สวยๆเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็น ฝาถังน้ำมันปกติเลยนะคะ ลวดลายนะคะ ตามข้างรถนะคะ TRD-SPORTIVO นะคะ ลายยังไม่มีการถลอกอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ลูกค้าลายสวยมากๆเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟหล่อไส้นะคะ ไฟเลี้ยวไฟหลักไฟถอยนะคะ แล้วก็ถัดมาด้านข้างก็จะเป็น Toyota ถัดมาอีกนิดนึงนะคะที่เปิดท้ายกระบะนะคะ จะเป็นชุดโครเมียม แล้วก็มีเซ็นเซอร์ตัวหลังมาให้ลูกค้าด้วยนะคะ 1 จุด มีดวงไฟที่ 3 นะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3ถัดมาก็จะเป็นรุ่นนะคะ ในส่วนของกันชนด้านหลังนะคะ ลูกค้าออกแบบมีลายมาให้ด้วย บอกเลยว่าคันนี้คือ เนียบมากๆนะคะ ลูกค้าบอกเลยคันนี้ใครได้ไปก็คือคุ้มมากๆเลยนะคะ แล้วรถคือไม่ค่อยผ่านการใช้งานนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวพลอยใส่พาไปดูข้างในเลยนะคะ เข้ามาด้านในนะคะ เปิดออกมานะคะ ภายในเป็นสีดำนะคะ เดี๋ยวให้ดูขอบประตูก่อนเลยนะคะ น็อตเดิมๆนะคะ ลูกค้า แผงควบคุมสวิตช์ด้านในนะคะ ตรงนี้จะเป็นเบาะหนัง แล้วก็คาดด้ายแดงสวยๆเลย ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกนะคะ ลูกค้าทั้งหมด 4 บานเลยนะคะ อัตโนมัติหมดเลยนะคะ ล็อกกระจกล็อกตัวรถนะคะ แล้วก็ปรับกระจกซ้ายขวานะคะ ได้เหมือนเดิมเลยนะคะ ลูกค้า ภายในนะคะ เป็นเบาะหนังด้ายแดงสวยๆเลยนะคะ ลูกค้า เป็นยังตัวนี้จะเป็นปรับมือนะคะ มาดูในส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ลูกค้าสามารถสั่งการจากพวงมาลัยได้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเปิดเพลงรับโทรศัพท์นะคะ ถัดมาอีกนะคะ ชุดเครื่องเสียงนะคะ มาพร้อมกับจอ LED แบบสัมผัสนะคะ ระบบแอร์จะอยู่ด้านบนนะคะ แต่ว่าตัวปรับก็ยังเป็นปรับมืออยู่ ถัดมาลงมานะคะ มีที่ใส่แก้วกาแฟให้ถึง 2 ใบนะคะ สามารถใส่แก้วเยติหรือแก้วกาแฟได้เลยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าสวยๆเลย แล้วก็มีปุ่ม Eco Mode ปุ่ม Power Mode มาให้กับลูกค้าด้วยเลยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ และตรงนี้เขาก็มีช่องเก็บของไว้ให้ลูกค้าอีกนะคะ เปิดมายังไม่พอนะคะ มีที่เก็บสัมภาระให้อีกด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลย มาต่อกันที่ด้านหลังเลยนะคะ ตอนนี้นะคะลืมให้ดูตรงประตูนะคะ เขาออกแบบมาเป็นคาร์บอนสวยๆเลยนะคะ ลูกค้ากระจกปรับออโต้นะคะ ทั้งหมด 4 บานเหมือนเดิมเลยนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้าดู สภาพเบาะได้เลยนะคะ ไม่มีขาดไม่มีเบาะไม่มีช้ำเลยตรงนี้ และที่สำคัญนะคะก็ไม่แคบจนเกินไปนะคะ สำหรับคนครอบครัวใหญ่นะคะ ลูกหลานนั่งได้สบายเลยนะคะคันนี้ ค่ะ และนี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆของเจ้า Revo คันนี้นั่นเองนะคะ ถูกใจใครบ้างนะคะ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 689,000 บาท ใครสนใจรีบจองมานะคะ ช้าหมดอดแน่นอนนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พลอยใสด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ